ต่อสายตรงคุยเปิดใจเพชรพันปีคืนดีกับณวัฒน์แล้วยกให้เป็นคนที่จริงใจและดีที่สุด ได้บทเรียนแล้วเพราะการคืนดีกันนี้ไม่มีมูลค่าทั้งหมดทั้งมวลเป็นความโลภ หลังจากเจ้าของร้านเพชรเพชรพันปีเปิดหมดเปลือกร่วมจัดฉากถูกลอตเตอรี่ 24 ล้าน เมื่อค้นปีที่ผ่านมาจนเป็นกระแสวิจารณ์เกี่ยวกับปมนี้กันสนั่นเมือง ทำเอาเรื่องนี้โดนโยงไปถึงเวทีอันดับหนึ่งที่ร่วมงานกับบริษัทลอตเตอรี่เช่นเดียวกัน อย่าง ณวัฒน์ อิสระไกรศีลที่ต้องออกมาแฉกับบางประโยคที่ได้ยินจากเรื่องราวที่ผ่านมาแล้ว ซึ่งเป็นที่ไม่น่าพอใจ ทำให้เป็นข่าวมายาวนานเกือบปีว่าเกาเหลากันกับเพชรพันปีอภิมหาโชคไพศาล จนล่าสุดผู้สื่อข่าวไขข้อสงสัยให้ทุกคนแล้วว่าทั้งคู่นั้นคืนดีมองหน้ากันติดแล้วหรือยัง จึงโทรสายตรงหาฝั่งเพชรพันปีอภิมหาโชคไพศาลว่าความสัมพันธ์ดีขึ้นแล้วหรือยัง ยังเดินผ่านซื้อเพชรกันได้อยู่หรือเปล่าเพชรพันปีสายตรงบอกว่าพี่ณวัฒน์ให้ความเมตตาไม่มีอะไรต้องโกรธและไม่ได้โกรธค่ะเพชรพันปี บอกอีกว่าได้มีโอกาสได้เจอกันแล้วทำให้คุณณวัฒน์อวยพรด้วยว่าเดี๋ยวทุกอย่างก็ดีขึ้น จะดูและ support ทุกอย่างเองและในระหว่างที่เกิดเรื่องทางคุณณวัฒน์ด้านเพชรพนนปีได้ป่วยหนักเป็นเนื้องอกในมดลูก จึงต้องผ่าตัดทำการรักษาและบวชชีอยู่ที่วัดโดยศึกษาธรรมะเป็นตัวช่วย และคุณณวัฒน์ได้ส่งกำลังใจอยู่เสมอไม่เคยซ้ำเติมเลย บอกด้วยว่าพี่วัดเป็นคนที่มีบุญคุณมากที่สุดดีที่สุดจริงใจที่สุด จากการได้พูดคุยด้วยน้ำตาครั้งนี้เป็นบทเรียนความโลภครั้งที่ผ่านมา งานนี้บอกอีกว่าได้บทเรียนแล้วเพราะการคืนดีกันนี้ไม่มีมูลค่าทั้งหมดทั้งมวลเป็นความโลภและท้าย ย้ำอีกว่าที่สุดแล้วคุณณวัฒน์คือคนที่จริงใจและสำคัญที่สุดสำหรับทุกคน